สวัสดีครับ ผมเซลตีรถสวนราชพฤกษ์พีคาเซ็นเตอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูรถเข้าใหม่นะครับ เป็น HONDA CIVIC นะครับ เป็นตัว เอฟ ซี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็น อี แอล ตัวท็อปนะครับ สีขาวนะ นี่เป็นรถเข้าใหม่มาเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เลยเอามารีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นสีน้ำเงินเราปล่อยไปแล้วนะ ตอนนี้เป็นเหลือสีขาวตัวนี้ครับ มายังไม่ได้ทำการล้างหรือยังไม่ได้การแบบ เคลือบสีหรืออะไรเลยเนี่ย อยากให้ลูกค้าดูสภาพแบบนี้ก่อนนะ โดยรวมรอบๆสีขาวแบบนี้เป็นสีเดิมบางทุกชิ้นนะครับ รถไม่ได้มีการทำสีหรือเก็บสีมาเลยนะ ตอนเราซื้อเข้ามาสภาพแบบนี้เลยนะ ปี สองพันสิบเก้า นะ ไมล์แท้นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ อ่า ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็ไมล์แท้นะ นี่ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอย แบบนี้นะครับ แล้วก็กล้องถอยนะ อ่า มี Honda Lane Watch ด้วย อ่า ฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในกันครับ ว่ารถที่เราซื้อเข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้เก็บอะไรเลยเนี่ย สภาพจะเป็นยังไง นะ นี่สภาพภายในครับผม พวงมาลัยนี่ก็หนังเดิมๆนี่ไม่ได้ยังไม่ได้แบบลอกหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็เบาะ สภาพแบบนี้เลย อันนี้เรายังไม่ได้สปาเบาะหรืออะไรนะครับ คอนโซลก็ไม่มีรอยเลยนะ เน้นเลยพี่ตรงนี้คอนโซล Honda สวยๆอยู่แล้ว รูปลักษณ์เขา เดี๋ยวเราดู ในส่วนของด้านท้ายฝั่งนี้นี่ที่คนนั่ง นี่แบบนี้เลยครับผม นะเบาะกว้างๆนี่สำหรับ หนุ่มสาวนะครับพี่หรือว่าซื้อไปใช้ในครอบครัวนะรถสภาพแบบนี้สวยๆนะ เราทำประมาณสามวันก็คือ ขัดเคลือบสีแล้วก็สปาเบาะพรมข้างในนะครับผมตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับผ่อน เก้าพัน นะตลอดสัญญานะครับอ่ารีบติดต่อเข้ามานะครับรถสีขาวสีดำสำหรับเป็น Honda นี่อยู่ไม่นานผมรับประกันได้เลยนะครับไม่เกินสามวันนะเหมือนสีน้ำเงินเราสองวันเอง เซลล์เราขายจัดไฟแนนซ์ไปเรียบร้อยลูกค้ารับรถเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ